สวัสดีครับพบกับผม Ashrom Samran
อืม
ตามเคย อ่า
อ่า
วันนี้เรามี อะไรดี
มีใจมาให้เธอครับผม
เอ อได้อยู่แบบนี้
โอ้
จากช่วงนี้ที่หายไปเพราะพวกเราไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเอ้า
โย โย
เพราะว่าอะไรครับผมเพราะว่าอะไร
เพราะว่าช่วงนี้โรคมันระบาดครับ
ติดหญิงติดหญิง
ไม่ใช่ครับ
โลกถูกเหรอครับพี่
โรคโรคมันถูกครับมันระบาดช่วงนี้ระบาดหนักเลย
โอ้โห อะไรเนี่ยระบาดอ๋อ
โรคระบาด
อ๋อ
โรคระบาดครับ
เว้ยเฮียไอคิวของจริงของมึงอ่ะ
เออ
เรามารวมตัวทำอะไรกันเนี่ย
ไม่เปิดแมสอ่ะไม่เปิดแมสอ่ะพูด
วันนี้ อ่าโอเคขออนุญาตเปิดแมสครับเพราะเราถ่ายในที่ที่
ไม่ออกเลย
อับครับไม่ค่อยมีคนครับช่วงนี้ถ่ายแบบธรรมชาติ
ที่ ที่แบบ
ที่แบบยังไงครับ
บราซิลอ่ะ
แบบยังไงครับผม
อ่า บราซิลใช่ไหมครับ
ได้ได้
เอาครับวันนี้เรามีเกมมาเล่นอ่าเล่นเกมอะไรดี
อ่า
อ่ะเล่นเกมมาครับ
วันนี้อยากเจ็บตัวเราอยากเล่นอะไรเจ็บๆแบบว่า
อยากเล่นเกมเพทูอ่ะ
จาก อ่าเพทูตอนนี้ไม่มีเช่าแล้วนะครับ
มั่วเลยเข้าเกมสิ
โอเค
เล่นอะไรเนี่ย
โอเค อันนี้อยากเล่นเกมอยากเจ็บตัว แบบบทลงโทษแบบเจ็บๆอ่า
แรงเปล่าแรงเปล่าแรงหรือเปล่าเจ็บแบบไหนอ่ะ
ฮะ มีอยู่ห้าอย่าง
ไม่ใช่เจ็บแบบไหนเจ็บแบบไหนเล่นเกมอ่ะ
ฮะ ก็แบบ
เจ็บแบบ
เจ็บแบบที่คนเนี่ยไม่เจ็บกันอ่ะ
แบบเนี้ย
อ๋อ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実。
อ่าอ่าพี่พัฒน์ต่อครับผม
โอเค อ่าที่เราจะเล่นเจ็บๆกันเลยนะ
มีอะไรบ้าง
มีแม็กหนังยาง
แมกกาซีนเหรอ
อ่า
อืม
อ่า magazine magazine เราไม่มีนะครับผิดกฎหมายเราไม่เล่น <laughs> มีแม็กมีหนังยาง
อ่า
อ่าไม้ปิงปองมีโดดถีบ
อ่า
เทียน
มีเทียนอ่าเจ็บๆทั้งนั้น
โดดเรียนไม่ได้เหรอ
รู้เรื่องเลยเรามาเข้าเกมกันเลยถามว่าวิธีเล่นเล่นกันยังไง
มีตัวอย่างครับ
แล้วเจอหน้ากันปุ๊บดึงมีดออกมาหัวกันเลยอะไรประมาณนี้เล่นอย่างนี้ปะ
เดี๋ยวเรามีตัวอย่าง ไม่ได้ครับแบบนั้นมันผิดกฎหมายไป
อย่าอย่า
อ่าโอเคเรามาดูตัวอย่างเลยดีกว่าผมมีตัวอย่างมาให้ดูไปเราไปเลยเลยเอาครับนี่คือตัวอย่างมีตัวอย่างมาให้ดู ถ้าได้ yes คือโดนได้ no รอดอ่า yes yes โดน no รอดอ่าแค่นี้ไม่มีอะไรมาก
พร้อมยัง
สมมุติว่าบทลงโทษเป็นหนังยางอ่าหนังยาง เอา yes หรือ no อ้าวยกมือเลย
เอา no
เรียบร้อย yes ครับอ่าวิธีการโดนบทลงโทษ
เอ็ด
อ่า
อ๋อแค่แค่ร้องอย่าดีนะแค่ร้องแค่ร้อง
อ่าโอ้ยอย่างนั้นบทลงโทษอย่างนั้น
อืมแค่ร้อง
นี่คือตัวอย่างโอเคไปเริ่มกันเลยเล่นเกม เอาละครับเรามาเริ่มกันเลย yes โดน no รอดเอ้า
เอาขึ้นยังครับ
บทลงโทษแรกหนังยางดีด เริ่มเริ่ม yes yes โดนครับแบบนี้โดนอ่าหนังยางหนังยางดีดครับ
เอ้ยเอ้ยสัส
อือเรื่องของเรื่องราวครับ ความรู้สึกความรู้สึก
เหมือนโดนแม่ตีตอนป ห้า
อ่า คนต่อไปเชิญอ้าวพบคนที่สองครับเอา yes หรือ no
เอาละครับ
เอาเลย เริ่ม เอา no รอดครับไปคนต่อไปเชิญ อ้าวมาพบกับคนที่สามครับมา
เอายังครับ
yes หรือ no เลือก
เนี่ยฝั่งฝั่งฝั่งซ้าย
เอ้าไม่รอดครับ yes เรียบร้อย
เรียบร้อย
เรียบร้อยเอาเริ่มเลยครับ
เฮ้ยคนนี้นางเหนียวคนนี้นางเหนียว
หนังเหนียวหนังเหนียวคนเนี้ยโอ้ยแบบรู้เลยรู้เลย เอา แต่ถึงตัวใน
เป็นไงครับบอกกับกล้องไป
เป็นไง
รอดครับ
เป็นไง
เจ็บแน่นอน
แน่นอนนะคนต่อไปเชิญเอ้าพบกับคนที่สี่ครับ yes no สรุปกูเองเอ้าโอเค
เออครับ ซ้ายขวาครับ
มาซ้ายขวาเริ่มเลยเอ้า
ไม่รอดครับเรียบร้อยเรียบร้อยครับ
เอ้าเรียบร้อยครับเอ้า ก็มาเลยครับ
ผมอยากทำ
รู้มันเลยมันรู้มันเลย โอ้ โอ้ยโอ้ยแดงอือ อืออ่ะ เจ็บ เจ็บจริงเจ็บจริงไม่ใช้ตัวแสดงแทนเลยอย่า acting
ตาตาไทย
โอ้
อ่า
อ๋อ
ต่อไปตาใครครับ
อ๋อ เอ้าผมบอกคนที่ห้าครับเอาเลย
อ่า
yes no โดนเอ้าเอ้าเริ่ม
เอาเย็นเย็นเย็น
เอ้าเรียบร้อยโดนแล้ว
เรียบร้อยโดนครับผม
โอ้
ขี้โกงขี้โกง เมื่อกี้หมดไปอ่ะโอ้
โดนดิ
โดนเรียบร้อยนั่งนั่งนั่ง
ขี้โกงชิบหายเลย
ความรู้สึกมันเหมือนนะเนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนโดนเหมือนโดนดีดเหมือนโดนเกาหน้าท้องอะเขาบอกอะ
เอาเบอร์ถือนี่ไว้เดี๋ยวพี่ กลางหน้าท้อง
โอ้ยโอ้ยจุกจริง อือ โอ้ยเจ็บ
เราคนเดียวครับผม
เจ็บ
เราคนเดียวครับผม
เออ บทลงโทษต่อไปครับมาไม้ปิงปอง
อันนี้นี่นี่นี่
yes no yes โดน no รอดเอ้าเริ่มเริ่มเลยครับ
อ่า อ่าอ่าเดี๋ยว
เอาเริ่มเลยครับเริ่มเลยครับ
อ้า
โอ้รอดครับ ตัวต่อไปเชิญผมกับคนที่สองเลยครับอ่า yes no เริ่ม
โนหรือเย็ด
เอ้ย yes no
เย็ดโด น
โดนครับโดนครับ
โดนโดนอย่าง
สามสองหนึ่ง
หนึ่งเท บอกไงเป็นไงเอาอีกทีหนึ่งเปล่าห้า
ไป
แบบอยู่เหมือนกันครับผม
ทีดีกว่ามั้ง
อ้าวคนต่อไปเชิญครับ
วันนี้เราจะมาประท้วง
อ้าวพบกับคนที่สาม
ค่าแรง
อะไร
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพบกับคนที่สามเอาเข้าเกมเลย
เอายังครับ
yes no
เอายังเพ่
นะจ๊ะ
ซ้ายขวาดีวะ
พ่อของสิ
นะจ๊ะ
เอ อเรียบร้อย yes
เรียบร้อยมา
เออ
เสื้อเหรอเสื้อโกงหน้าอกหน่อยโกงหน้า
มาพี่ตี
หนึ่ง
เป็นไง
เจ็บครับพี่เจ็บได้เรื่องเลยครับ
คนต่อไปครับผม
เอา เอาคนที่สี่ครับ
อ้าว
เอาเริ่มแล้วครับ yes no
นี่น้ำน้องเลยนะไป
หนึ่งสองสามเอ้า no รอดเลยเรียบร้อยเออ
เออ
ไม่รอดเออไม่ได้ไม่ได้
เออเออ
ได้อันเก่ายังไม่หายเลยมาดู
เออ
มา
ลูกปิงปองอ่ะ
นี่เอามือออก
เออแล้วพอทีดิ ขอปลาขอปลาเมื่อกี้ผมโดนเหมือนกัน
เออ เหี้ยเจ็บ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 จริง
ผมมานัก
เอาดิเอาดิ
นักเล่นเก่าดูดูดู
เอาดิ
โอ้
มามา
ไอ้เหี้ยไอ้ไอ้โอ้ยดู
ว้าว ว้าวว้าวว้าว
โอ้โดนเข็มขัดไม่โดนไม่โดน โดนเข็มขัดไป
โอ้ โอ้
โดนเข็มขัด
โอ้ อ้าว อ้าว
ดูดูแผลดูแผล
อ้า ว อ้าวผมคนต่อไปนะครับเริ่ม คนต่อไปนะครับคนที่ห้าเอ้า เดี๋ยวรู้เอ้า yes no
โอ้
เอาครับคนต่อไปนะครับเอ้าเริ่มคนที่ห้าคนสุดท้าย
เอ้า
yes no เริ่ม yes
เย้เย้เย้
เอ้า yes ด้วยเอาเรียบร้อยเอ้า
เย้ครับผมถอดเสื้อผม
เอา ครับรออะไรครับ
อะไรเฮ้ย
เร็ว
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนไม่ได้เอาใหม่
ไม่โดนไม่โดน ไอ้ซี่ปลาไม่แม่น เมื่อกี้ไม่โดน
เอา
เมื่อกี้ไม่โดนไม่นับ
เมื่อกี้ไม่ทำ
เฮ้ย
เออให้มันรู้
ใช่เหรอ
เออ
เออ
เอาเอา
ขอเสียงกำลังใจครับทุกคน
เอาเอาเอา
โอ้ยของจริงของจริง
คนโดนนะเนี่ย
เอาเอา เออมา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 
ขอที่นึงขอที่นึง
เอาขอทีนึงครับเอาสามทีครับ
ขอที่นึงขอที่นึง
โอ้ยหน้าอก
โอ้โห
อีกทีนึง
โอ้
อีกทีนึงเอาเอาเอา
โห โอ้
อีกทีนึง
โอ้ ตาใครแล้วตาพี่อ้นรับบาปแล้ว
ไดออนไดออน
ใจเว้ยโดนไปแล้วเว้ยเอาละครับพบกับเกมต่อไปเลยครับ อ่าเรามาพบกับบทลงโทษคนต่อไปเลยครับบทลงโทษต่อไปคือเทียนนะ
โอ้ยแสบ
อันนี้คือเทียนครับไม่รู้เรื่องเลยเทียนเทียนเทียนเอ้า yes no เริ่ม
โนลูเยส
เอาละครับ
หนักใจอยู่นะเนี่ย
อ๋อหนักอยู่แล้วแสบว่ะ
เย้ครับเอาครับ yes แล้วครับ yes หรือ no ครับ อ่าเรียบร้อย yes
โอ้โห
โดนครับ
เอาละครับอ่าบทลงโทษต่อไปนะครับเราเป็นเทียนแล้วเราจะเปลี่ยนจากนั่งเป็นนอนนะครับเพื่อจะให้การโดนที่มันราบรื่นขึ้นอ่าโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยวิธี
เอาเลย
นี่ขอหน่อยครับนี่ครับ
ใส่กระท
กวหน้าอกก
จับ
ามา
วหน้าอก
จับจับจับเวลาครับอาราปัดชัยเยอาราปัตเทเทนางอาราปัดชัยยางอาราปัตทังทังโง
เออ เอ้ยจะ โอ้ ย ไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้อ้อน
อ่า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 กี่กี่วิละกี่วิละกี่วิละ
ไอ้อ้อน
ครบครบ
สิบห้าวิเอาครบยังครับเอา
โอ้ย พอแล้ว
เอาเอาเอาครบ
ครบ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 
ครบยัง
เรียบร้อย
โอ้ย
พวกมึงพวกมึงต้องโดน บอกเลยพวกมึงต้องโดน
อ่ามาพบกับคนต่อไปนะครับ คนที่สองอ้าว yes หรือ no โอ้โอ้โอ้
เดิน
yes หรือ no no หรือ yes
แล้วเลยเอาเลยเอาแล้ว
No หรือ yes yes หรือ no
โอ้
เอาเอาเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ไอ้ no รอด
เอ้
เฮ้ยพี่ซี
ย
พอพอคนต่อไปนะครับ
รอดเปล่า
เชิญ
ผมรอดครับผม
โอ้คนต่อไปแล้วครับ มาคนที่สี่เอ้ยใช่คนที่สามเออคนที่สองเอ้ยเอ้ยใช่คนที่สามถูกแล้ว
เออ แฮ่ มั่วแล้ว
เออโอเค คนที่สามคนต่อไป
เฮ้ยหมอดู
yes หรือ no ครับ เอาเลือกเลย yes หรือ no
no
เอ้าเรียบร้อย yes
yes โดน โอ
โอเค
้
รู้เรื่องเรื่องราวไป
ไปนอนนอน
เออ อ่าบทลงโทษต่อไปนะครับ เราจะทำให้มันง่ายขึ้น ก็เปลี่ยนจากการนั่งเป็นนอนแค่นั้นแหละไม่มีอะไรยาก เออ
ขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะท่องบทสวดกันเลย ก่อนเดี๋ยวเราจะลงเทียนเราต้องมีบทสวดด้วย เอ้าจับเวลาสิบวิโอเค มา เอง
ดาเนีย
อ่า
ซูฮามูนากินู
อาดูมูกเตวะตา
ซูนา
วะกะเตวุตะวะสบาย
อาตเรียยาตเรียยา
เออตะบะโต โอ้ เอ้าเอ้าเอาละ
คิดว่าจะเก่ง
คนนี้นางเหนียวคนนี้นางเหนียว
มาไอ้ ละมาเทเททางเอ้า
อย่าใกล้ดิเดี๋ยวไฟโดนผม
โง่สู้โง่โตเหลงหมดแล้ว
โอเคโอเค
โอเค
โอ
พอแล้วครบ
โอเคโอเค
เค ครบยังครับ
แล้ว
โอเคครบแล้วเริ่มเลย เชิญพบกับคนต่อไปเลยครับ
ไอ้อ้น
อ้าวพบผมเลยครับคนต่อไปคนที่สี่อ่าโดนไหน yes no อ้าวเลือกเลยอ้าวเลือกเลยอ้าวเฮ้ยตาคุณนี่หว่า
เลือกดิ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 
อ่าหนึ่งสองสามเอ้า yes
แย่
เย็ดเย็ดเย็ด
อ้าวมึงดูไปฝั่งนู้น เพิ่งเอาออกมา
โอเคโอเคเราได้มา
น้ำอันนี้
โอ้เอาลูกปัดไปเย่อ้าว
ยัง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 ทำไมอะไร
อ้าวอ้าวเจ้าอ้าว โอ้
เฮ้ยเฮ้ยมันจะดับมันจะดับ
อ้าว อ้าว
หกมันจะได้
อ้าวร้อนร้อนไม่ไหวแล้วอ่ะ
ยังยังยัง
เออไม่ไหวแล้ว
อีกห้าวิอีกห้าวิ
อ้าว อ้าวไอ้โย่ไอ้เหี้ยเจ็บ
เก้าสิบ
โอ้ อ้า
โอเค โอเค
ว ว้าวโอ้ ไม่ไหวแล้วไอ้เหี้ยเจ็บร้อน เออ โอ้ โห เรื่องกับเรื่องแล้ว
เข้าไปในยันรูอ่ะ
น้ำตาแตกอ่ะบอกเลยโอ้โห
กูเจ็บตรงเข้ารูสะดือ
โอ้ น้ำตาแตกอ๋อ
ดูไหนเล่นเล่นหย่อนรู
ไม่ไหวแล้ว อ้าวพบคนต่อไปเลยถามว่าเจ็บไหมร้อน อ้าวมาพบกับคนที่ห้าเลยครับ
เบเบ้
yes หรือ no เอ้า
เอา no
อ้าวเรียบร้อย yes ครับเออเรียบร้อยเอ้า เออโดนเลยครับโอเค
ตายแล้ว
เรา
ไอ้เหวอไอ้เหวอ
โอ
อ๋อบทล้งโทษต่อไปครับเอา
เอาพี่อ่าเริ่ม
เอาเลยครับอะไรปาตรี
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอาคำนี้อ่างคุชชี่อันนี้อ่างขุดร้อนเอาไม่ใช่แล้วอ่าง
อุ้ย ร้อน ร้อนอุ้ย
อ่างร้อนอ่างร้อนโอ้
อุ้ยร้อนร้อน
ยอย่าเก่งโอ้ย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 
อืม
โอ้ยครบครบครบ
โอ้ยโอ้ย
ครบแล้ว
ครบแล้วครบแล้ว
เรื่องเรื่องราวเลยครับเนี่ยจริงอ่ะอาสมอะครับ ก็รู้อยู่ครับว่าอาสมอ่ะ
กระจอกกระจอก
อ่าอาสมสำราญ
ไอ้เย็ด
เอ้าคำนี้อ่างคุชชี่
กระจอกกระจอก
อ่าสำราญ
ไอ้เย็ด
เอ้าคำนี้อ่างคุชชี่น่ะเออต้องอย่างเงี้ยต้องสุด อ้าวเรามาพบคนต่อไปเลยครับเอ้ยคนต่อไปพบบทลงโทษต่อไปเลยครับอ้าวเดี๋ยวต่อไปแม็กครับอืมดู
ครับผมอ่าอ่าอ่า
เข็มเข็มเข็มของ
เข็มเข็ม
ขอแล้วครับ
อาสม
ฉีดยากระต้านโควิดอันเนี้ย
ขอแล้วครับขอแล้วครับผมอ่า
อ้าว yes หรือ no
อ่าโน
อ้าว yes ครับโดนครับโอ้ยเรียบร้อย
ไอสัตว์เอ้ ย โนยเหี้ย กูใจหายเลยเหี้ย
ไอ้เหี้ย
คนต่อไปครับผม
คนคนต่อไปครับเชิญ อ้าวคนคนที่สองครับ yes หรือ no อ้าวเลือกเลย
โนครับ
โอ้
เอ้ยรอด
จัดเลย
โอ้ยไปเลย
เอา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 เลยครับพี่
เอาเลย
ฟังนะฟังนะ
อ้าว
เฮ้ย
อ้าวพบคนพอแล้วครับอ้าวคนที่สามครับอ้าวไม่ใช่ครับคนที่สี่อ้าวเริ่มเลย
เอาแล้ว พูดอะไร
อ้าว
เอ้
เฮ้ยหันไปเห็นพอดีเลย
ย
ฉีดเข็มมาสม
ฉีดยา
ในตรงนี้ตรงนี้พี่อ้น
เฮ้ยเฮ้ยฉีดยาไอ้นี่ยัง
อาสมฉีดยานี่เดี๋ยวล้างแอลกอฮอล์
อันนี้ยัง ไอ้หอยัง
เอาไปเช็คมาดิเป่ามันจะได้ไม่มี
โอ้ย
ของรูด้วย แม็กยังโหด
ฉีดยาฉีดยา ฉีดยา
อ้าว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 รู้เรื่องกับเรื่องแล้วเออ
ไอ้ตรงนี้ ก่อนล้าง
ไหนรอท้าก่อน
ไหนว่าลุย
โอ้
กดไว้เลยกด
รูรูรู
โอ
กดกดกด
เออ
เอากดกดกดไปด้วยครับฉีดยาอาสม
้ต้องงัดโอ้โหปวดปวดปวด เรื่องเรื่องแล้ว
ครับผม
อ้าวพบคนสุดท้ายครับคนที่ห้า yes หรือ no เอ้า yes หรือ no เร็วเลย
No
no จริงอ่ะ
โนจริงครับผม
โนจริง
เฮ้ยโอ้โหมึงไม่สลับเลยไอ้ไอ้ทิวมึงไม่เล่นเลยเนี่ยมึงเอาให้มึงแล้วโดนอะไรที่อะไรนี่มึงจะสลับหน่อย
เอาใหม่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 อ๋ออ๋อเริ่มใหม่
เนี่ยหมุนไปเดียวได้โนมัน
หมุนอยู่มึงไม่
อ้าวเพราะว่าเกมต่อไปเลยครับเป็นกระโดดถีบลงสระอ่าเราจะมาหาคนโดนก่อนนะครับแล้วค่อยโดนทีเดียว
จากอะไรครับผม
สระ
ครับผม
อ้าว แพงแม่งโอเคเดี๋ยวเรามาเลือกเลยครับเราจะเอา yes หรือ no ครับเอาเริ่มมาเลยนะครับเอ้า yes โดน no รอด
พอกูเลือกฝั่งนี้ปุ๊บมันก็จะเป็นเย็ด เลือกฝั่งนี้ก็จะเป็นโน
เอาเลยครับ
แล้วก็ฝั่งนี้
ฝั่งนี้ yes อ้าวเรียบร้อยครับพบคนต่อไปนะครับเชิญคนแรกโดนนะครับ
โดน
คนแรก
แล้วกูคิดอะไรอยู่วะ
คนแรกโดนครับอ้าวคนต่อไปเชิญครับพบคนที่สอง
คนต่อไปครับ
yes หรือ no อ้าวเลือก
โอ้โหเหี้ยอีกแล้ว
โอ้โหหมุนยิ่งใหญ่เลยมึงจะหมุนไปไหนอ่ะโอ้โห
เอา yes หรือ no ครับ
ตรงนี้ครับผม
อ้าวเรียบร้อย yes เรียบร้อยครับโดนเลยพบคนต่อไปเลยเออคนที่สามครับอ้าว yes หรือ no ครับ อ้าวโนครับรอดอ้าวคนคนไปเชิญอ้าวพอคนต่อไปเลยครับคนที่สี่อ้าวยันหรือโนโดนคือโดนอ้าวยังไงก็โดนเพราะกูโดนมาทุกเกมอยู่แล้วแค่โยนยกฝั่งไหนก็โดน
ฝั่งไหนเย็นเลยโนซ้ายขวา
ยังไงก็โดนอ้าวฝั่งนี้อ้าวโดนขวาอ้าวโอเคพบคนต่อไปครับเชิญอ้าวพบคนที่ห้าครับ
อ่า
ต่อไปครับพบคนที่ห้ายังไงก็โดนอ้าวแยกโดนโอเคโดน
อ่าโดนอ่าโดน
เรียบร้อย
โลโลโล
โดน
เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเราตัดไปดูตอนที่เราถีบเลยเลยนะครับสรุปแล้วคือโดนสี่ไม่โดน
มั่วเปล่า
หลอดหนึ่ง
หนึ่งอ่า
รอดครับ
อ้าว เอาละครับเริ่ม
เลิกกับบทแล้วจะไม่ผมครับ
<laughs> ผมพ่อบทลงโทษสุดท้ายครับอ่าเดี๋ยวใครโดนมั่งโดนโดนสี่ครับอ่าโดนสี่คนรอดหนึ่งคน
หน้าสี่หลังสามเหรอ
ฮะเล่นไปเรื่อยทำแทม
ครับเข้าเลยป่ะครับ
อ่า
บทลงโทษนี้อะไรอ่ะโดนทีบ
บทลงโทษนี้โดดถีบครับ
โดดถีบไปโดดถีบลง
อ่า
ถีบหน้าเหรอ
มาพบอ่าบทลงโทษสุดท้ายแล้ว
ถีบไหนถีบหน้าเหรอ
ถีบไหล่ถีบอะไรครับ
อ๋อถีบหน้าได้ว่าหน้าอกอ่ะ
ถีบหน้าอกเลยเหรอ
เอออ่ะไม่ได้เหรอ
ล้อเล่นนะก็ถีบนี่ไงถีบอ๋อโอเค
โอเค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 ถีบแขนก็ได้โอเคโอเคโอเค
อ่า
เอาละครับเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปรอดูเลยว่าใครโดนคนแรกเริ่มผมกับคนที่หนึ่งนะครับมาเดี๋ยวรู้เรื่อง
เอาแล้วเบาเอาแล้วเบา
เออเอาเลยเอาเลย
อี ต้องงั้น
อย่างนั้นรู้สึกไงอ่ะ
ไอสัตว์
เฮ้ยดูดิ
ไอ้เหี้ยเฮ้ยแทงหลังจริงอะตรงเนี้ยไม่ได้ปั่น
หิน หิน
เนี่ย ต่อไม้ครับผมต่อไม้ครับผมต่อไม้ครับผม
เบานะ
โอ้คนต่อไปครับอ่าเริ่มมาเลย
เบานะเบานะ
โอเค
เจ็บนะโอ้ โอน
ไปอ่ะพี่ออน
โอน
อายุยัง โอ้ยไอ้ช็อต
เอายืนแล้วเนี่ย
โอ้คนต่อไปเลยครับ
หันหลังดิอ้น
แบทออกเลย
โอ้รู้เรื่อง
เป็นไง
แบทออกด้วย
เรื่องรู้เรื่องโอ้คนต่อไปเลยครับเอ้าใครจะโดน สองติด รู้เรื่อง
โอ้ยอย่าลง ทีเดียวกัน
เป็นไง เรื่องไอ้เหวอไอ้เหวอ ไอ้เหวอไม่โดนนี่หว่า
สวัสดีครับคลิปพวกเราก็จบเพียงเท่านี้เอาสวัสดียังไงวะ
เออเอาเลยต่อ
เอาคลิปคลิปพวกเราก็จบเพียงเท่านี้ครับอ่าสำหรับ
เปียก
คลิปเจ็บตัวของ Ashrom Samran ชอบพวกเราก็กด subscribe กดไลค์กดติดตามให้พวกเราด้วยเป็นกำลังใจให้พวกเรา อี พี ต่อไป
ให้พวกใคร
พวกเราดิ Ashrom Samran อ่าเจอกันครับ
พวกเรา พวกเราชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
Ashrom Samran ไง
อ่ะชื่ออะไรมึงอ่ะ
อาสม
จบ
โอเคจบเถอะเท่านี้แหละ